สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาชม งัวแม่ลูกนะครับโครงสร้างสูงใหญ่นะครับแม่ใหญ่ๆนะครับสำหรับท่านใดที่ตามหา แม่บอกใหญ่ๆนะครับเป็นแม่ลูก เหมาะอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อมีใครสนใจนะครับ นำไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้ กับหญ้าหลายนะครับเบื้องหญ้า ให้มันแปลงหญ้านะครับบรรยากาศ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพาพี่พน้องไปชมงัว เหมาะกันเลยล่ะครับนี่ครับแม่ลูกนะครับ เฟรมใหญ่ๆนะครับเอาไปเลยครับ ครับโอ้ หญ้าหลายคักนะพ่อเนาะสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอานี่ครับ วัวแม่ลูกเหมาะมือนี่นี่ครับลูกเป็นลูกตัวแม่อีกนะพ่อเนาะนี่ครับ
ครับผมลูกเป็นไงครับ
นี่ครับลูกตัวเมีย นี่ครับ ลูกช็อกโกแลตนะพ่อเนาะ
ครับผมช็อกโกแลตครับ
นี่ครับหน้าตาเพิ่นเอาเด็กหน่อยเด็กหน่อยสาว เดือได้หลายเด้อ <laughs> นี่ครับ
ตรงข้าวดี
ลูกตัวแม่นี่ครับเครื่องดำดีแต่หน่อยเลย เพิ่งได้10 กว่ามือวะพ่อ
เอ็ดมือครับ
<coughs> 10ครับ
ออกวันที่20ครับ 20 สิงหา
20 สิงหานี่ครับแม่เพิ่น เอาเดี๋ยวเบิ่งลำตัวแม่เพิ่นก่อน นี่ครับโอ้ยืนงามตัวนี่ครับ เอาแม่ก็สูง1.49 เมตรนี่นะครับบวก <laughs> บ่ได้เอาแต่ละเมตรมานำมื้อนี้นี่ครับแม่ลูก ถ้าเราท่านใดที่ตามหานะครับแม่ลูกลูกตัวที่สองนะพ่อเนาะตัวนี้
ตัวสองครับตัวที่สอง
นี่ครับตัวที่สองนี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ นี่ครับแข้งขาใหญ่ๆเนื้อหนังดีอยู่ครับนี่ครับลำตัวยาว นี่ครับหนังหนาๆนี่ครับ เต้านมช่วงถ่ายเดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ เอา เสียง <laughs> โอ้ชึบนี่ครับ ถ่ายแม่นี่ครับเครื่องดำกกหางใหญ่ดีนี่ครับพ่วงหาง นี่ครับ
บ่มีตำหนิเลย
มมีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ
ไม่มีตำหนิครับบ่มีตำหนิครับ
นี่ครับเอา
นมบ่ติงขวัญงาม
นมบติงขวัญงามนะครับเด้อนี่ครับ อีกด้านหนึ่ง รอบทิศทางเอาเด็กหน่อยเขากล้องดีขนาดเลยนี่ครับ นี่แน่ <laughs> กลางหูออกดีขนาดเลยนี่ครับ ลำโตดีนะครับหน้าตา เอายางน้ำมาเลย นี่ครับเอาเปิดราคาไปใส่ครับพ่อแม่นี่
เปิดราคาไว้ 125,000ครับผมต่อรองได้ครับ
125,000เป็นราคาห้องไว้
ครับผม
นี่ครับต่อรองได้นี่ครับ ออกลูกไม้อะไรยังเต็มอยู่คือเก่าหญ้าหลาย นี่ครับเอาเด็กหน่อยมาไก่แล้ว <laughs> นี่ครับ แม่ลูกนี่ครับ 125,000นะครับต่อรองได้นะครับเป็นราคาห้องไหวนะครับเด้อนี่ครับ ห้องหลายขายหน่อยคือเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับ เอาเป็นราคาห้องไหวต่อรองได้นะครับบาดนี้อีกบ่ดนไปเลี้ยงอีกบ่ดนก็มักพอได้เฮาก็ใส่เอามาอีกนะครับแม่ลูกแนวนี้ นี่ครับเหมาะแนวนี้ล่ะคือมักพอได้เฮาก็ใส่เอาใหม่นะครับตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลต
งามน้ำ เล็บงามขอนงาม
เล็บงามขวัญงามนะครับแม่ลูกคมนี่ นี่ครับใบหลอดครบนะพ่อเนาะ
ครับใบหลอดครบครับ
นี่ครับใบหลอดครบนี่ครับของ ใบเกิดลูกเพิ่นใบผสมของลูกเพิ่นนะครับ ปล่อยกินยาแล้วก็ได้พ่อนะครับเอาลุยเรียนมั้ง เอาเรียนเลยนี่แหละนี่ครับ เนี่ยธรรมชาติของเพิ่น หญ้าอุดมสมบูรณ์ก็เลยกินแล้วก็อ้วนนะครับบ่จ่อยเลยแม่ก็ได้ บ่บูบบ่หยังนะครับ เหมาะเลย เอาฝากเบอร์โทรไปอีกเนี่ยพ่อ
ครับ 090 238 6732
090-238-6732
ครับผม
พิกัดบ้าน
ปากกุดหวายครับผมน้องกินเพชร
ปากกุดหวายนะครับ ปากกุดหวายนะครับตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นโคมแม่ลูกนะครับลูกกับลูกตัวแม่นะครับเอาเรียนละเด็กหน่อยเอา แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ <laughs> นี่ครับไปเกิดลูกเพื่อน ช็อกโกแลตนะครับ ใบหลอดครบถ้าท่านที่เอาจะเอาไปจด F เป็น F1 ได้ นะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย เอาใบหลอดครบนะครับเด้อ <laughs> นี่ครับใบหลอดครบโอ้ยเอา
ครับผม
<laughs> เอาอย่างนี้ครับ เอา กำลังหัดกินหญ้าเด็กหน่อยก็ได้
กำลังเลี่ยครับกำลังเลี่ยครับ
นี่ครับ กำลังเลียนี่ครับ เอาเบอร์โทรก็ตามนั้นนะครับเด้อนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่ ตามหางัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับก็โคมนี่ก็เหมาะอีกโคมหนึ่ง ต่อรองได้นะครับแม่กับลูกลูกตัวเมียนะครับเหมาะเลย เอาเบิ่งคักๆน้ำกัน <laughs> เต็มๆเลย นี่ละ จังไร อันนี้คักเบิ่งน้ำกันนะครับ
เตียนิสัยดีพอ
แม่ก็นิสัยดีเชื่อง กินเก่งเชื่องเลี้ยงง่าย โอ้ผู้นี้ก็เชื่องเลี้ยงง่ายกันตัวนี้ อันนี้ละ <laughs> แม่สาวน้อย <laughs> 10 กว่ามือบางทีครับงัว10 กว่ามือ พูนกำลังหาว10 กว่ามือ นี่ครับ เอา นี่แหละครับ
หลังกวางดี
ขาดหลังกับกว้างดีนี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับนี่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับขอบคุณครับ